ผมมาใหม่
ต้อนรับด้วยกับไบรท์วิ
มาเล
น
ย สวัสดีค่ะ มาเลยมาเลยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะมา
สวัสดีครั
บสวัสดี
บ
แล้ว
ครับ
สวัสดีคร
ค่ะ
สวัสดีครับ
ับ
ค่ะ
ถามไบรท์วินก่อนเลยแต่ไบรท์ไหนลองคุยกับ
สวัสดีครับ
ไม่
หมอตัวเองสิ
ปรึกษาตัวเองอ่ะปรึกษากับตัวเองอ่ะ
ง่วงไหมลูก ไม่
นี่ไง
ปกติใส่ปลอกหมอนทับแบบว่าแต่เวลาเบื่อๆเราก็เปิดมาคุยกับมันได้
เอ อ
อ๋
อะไรอย่างงี้
เออ
ออย่างงี้
เป็นไงมึงเหนื่อยไหมเนี่ย
เออสู้นะสู้นะ
เออสู้นะ
พรุ่งนี้อีกเจ็ดงานอะไรอย่างเงี้ย
เออแบบนี้
หน้าตางองแงเลย
บ้าแต่ถ้าหน้าตาแบบเนี้ยจะหยิกให้เข็ด
นี่
อ๋อ
เลยเออเข้าใจป่ะเข้าใจไหมอะไรวินลองคุยหน่อย
ก็
อ่ะไหน
สิ
ครับ
วินวินเราคุยเดี๋ยวเราคุยกับตัวเองลองคุยกับตัวเองลองคุยกับตัวเอง
ลองคุยกับตัวเองหน่อย
อาวินเป็นไงบ้างอ่ะ
เออ
ยิ้มทั้งวันทั้งคืนเลยนะ ยิ้มอยู่นั่นอ่ะ
น่ารักอ่ะ
ไหน ไหนหยิกหยิกแก้มตัวเองต้องหยิกแก้มตัวเองด้วยเพราะว่าปลอกหมอนอันนี้คือหยิกได้
หยิกได้นี
เออ่ เนี่ย
สวัสดีครับหมื่นแล้วเหรอครับ
เออ ตอนนี้อะไรนะ
อ๋อ
สองช่องทางหมื่นกว่าแล้วนะคะอาอยากให้แบบไบร์ทวินทักทายแฟนๆสักนิดนึง
อ๋อครับสวัสดีครับ
ฝั่งนี้
อย่าทางนี้
อ๋อโทษครับ
นี่
แหมใบอ่ะ
ไบร์ทอย่าเล่นตลกขนาดนี้เดี๋ยวพวกพี่ตกงาน
ใช่
ครับสวัสดีครับ
เข้าใจไหม
ค่ะบอกแฟนๆหน่อยที่กำลังดูอยู่อะไรอย่างนี้
ครับผม
ค่ะครับเอง
ครับ <laughs> สวสวัสดีแฟนๆทุกคนนะครับผม
ค่ะ อ่าเออ
อ่ะ
เหมือนแบบ ไม่ต้องมันไม่ต้องมาทำความรู้จักกันใหม่นะครับคือแบบมาถึงคิวแรกก็คือแบบอ่ะ
อืม
อืม
สนิทกันเลยรู้จัก
อืม
อืมรู้จักกันแล้ว
กันอยู่แล้วอะไรเงี้
ครับ
ครับ
ยมันก็จะโฟลว์เร็วครับ
อืม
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 ง่ายสุด
แต่จะไม่ได้พวกเราอะจะเป็นแบบขำด้วยนะแบบมันจะมีแบบพี่กันสมายพี่
อ่า
งาใช่ตัวครับ
กันกัตอะไรเงี้ยที่เขาแบบ
ค่ะ
คนที่แบบตลก
บางทีเขาเขาตลกใหญ่แล้วเราแบบ
อืม อืม
อืม
ไม่ไหวอะไรเงี้ยใช่ครับแต่แต่ว่าผมกับวินจะแบบ
หลุดขำหลุดขำค่ะ
ก็เล่นผมว่าเล่นง่ายขึ้นพอสนิทกันมันเหมือนแบบยิ่งรู้ทางกันว่าแบบเล่นกันยังไงอะไรอย่างงี้
อืม
อืม
มากกว่า
ใช่
ค่ะ
ฟินกว่าจะจูบพี่โลไม่อย่างนี้ก่อน
ก็ต้องดูว่าลมหรือเปล่าครับ
ไปแล้ว
เหมือนเหมือน
เหมือนเป็นผิวหน้าเราจริงๆใช่
เหมือนแบบว่า
ไม่ได้เหมือนผิวหน้าตาย
ไหมครับ
เออเฮ้ยจริง
แล้ว
เหมือนแบบหมั่น
ด้วยอ่ะ
หยิกแก้มด้วย
เคี้ยววิน
อ่า
อ่า
ใช่ไหม
อ่าเหรอ
โอเค
Why and the other staff can contact you back.
Yes เดี๋ยวทีมงานที่พบกระเป๋า
อ่าวันนี้ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับพี่ ขอบคุณมากสวัสดีครับ
บายบาย
ขออยู่ข้างๆกันไป ที่ไหนมีเธอก็ควรมีฉันทำไมต้องไปมองไกลแค่หันมามองกันได้หรือเปล่า เธอหากจะมีอะไรที่ขั้นตรงกลางระหว่างฉันและเธอ ก็ขอให้มีแค่คำว่ารัก ข้างเธอนั้นต้องมีฉันอยู่เพราะเราคู่กัน
คนบางคน ได้เจอแค่ครั้งหนึ่ง คำบางคำก็ดังในหัวใจ คำนั้นบอกว่าเขาใช่ ยังที่ยังหาเหตุผลไม่ได้เลย คนบางคน ไม่เหมือนฝันเท่าไร
ท้าทายเหรอ
แต่รู้ไหม
มึงมองกูขนาดเนี้ย
ยังไงก็ต้องเธอ
กูก็จูบไปหลอมเนี่ย
เพียงแค่เธอ แค่นั้นเลย ที่ฉันต้องการหยุดตรงนี้ ต่อให้ย้อนวันเวลาสักกี่ครั้ง มั่นใจนะว่าทุกครั้งต้องเป็น